แดงจริงๆเนาะ
จ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่าน ที่เขามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า มื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดคือเก่าจ้า มาทางหมายป่าลางบ้านหนองเม็กเด้อจ้า ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า เช้ามื้อนี้ก็เช้าวันที่ 3 ตุลาคมจ้า 2567 จ้า ไปลุ้นไปชมนำสาวนางกับบ่าวเอ็มจ้า มื้อนี้สิโชคสิหมานบ่จ้า
กำลังแหล่เนาะ
จ้ะ เห็ดเผิ้งขี้มินจ้ะ กอแดงจ้ะ เห็ดกอหุ่มนี่บ่แดงจ้ะ ดอกเหลืองจ้ะ
กอแดง
อู้ย แดงจริงๆ เลยดอก
แดงจริงๆ เนาะ
จ้ะ เห็ดแดงจ้ะ แดงกอจ้ะ เห็ดหลังไข่จ้ะ หลังไข่หลังเขียว สามดอกงามๆ จ้ะ หลังเขียวอีกจ้ะ หลังแหล่ดอกหนึ่งจ้ะ สามจุ่มจ้ะ สามสี่จุ่มเนาะ
ฝนก็ตกเนาะ
จ้ะ ฝนมาอีกแล้วจ้ะ เห็ดหลังเขียวจ้ะ ตอนนี้ก็ฝนตกเด้อจ้ะ
ฝนตก ฝนตก
หลังเขียวจ้ะ เห็ดกอหน้าแห้งจ้ะ สองดอกงามๆจ้า สามดอก ฝนถืกเปื่อยบ่ โอ้ย เสียงฟ้าฮ้อง โอ้ย จุ่มงาม จุ่มงามๆจ้ะ หลังเขียวหลังไข่ อีกบานหนึ่ง อุ้ย ฝนตกเบิดมื้อโลดเนาะ เห็ดละโงกจ้ะ เห็ดละโงกขาว ดอกเพิ่นบ่ใหญ่ หลังเขียวหลังไข่จ้ะ อู้ จุ่มงามๆจ้ะ อู้ แดดแบบดำ
จนบ่เห็นเนาะ
จ้ะ โอ้ย สีดำจนถืกฝนแหน่ดำเบิด เดียวบ่เห็น
สีใบตองเนาะ
จ้ะ ตัวนี้ก็เขียว ได้บ่ มาเมื่อวานบ่เห็นนะ บานเบิด ตัวนี้แหล่ดำ แหล่ม่วง สองดอก เดียวบ่เห็น แหล่ก็มีแบบหลายชนิดเด้อจ้ะ แหล่ดำ แหล่ม่วง เห็ดถ่านจ้ะ เห็ดถ่านก็แซ่บคือกันเด้อ แม่นบ่ แต่ละ แม่น ดอกน้อย เดียวบ่เห็น ดำแฮง ตื่มกับฝนตกใส่
เห็ดถ่านหน่อยเนาะ
จ้ะ นี่เห็นบ่ ตูมตุปุอยู่ นี่ก็มุนๆ
ข้างดอก
ดำดีขนาด ดำจนเหลียวบ่เห็น จุ่มพอดีงามจ้ะ
พ้อเห็ดถ่านก็เห็ดถ่านเนาะ
จ้ะ แต่คะแนนกินได้เอาเบิดเนาะ
ครับ
พุ้น จุ่มเลย เอาไปนึ่งแซ่บคือกันเด้อจ้ะ เห็ดถ่าน เห็ดถ่านใหญ่จ้ะ จุ่มพอดีงาม พุ้น ดอกหนึ่งใหญ่ๆ โอ้ย จุ่มใหญ่ เผิ้งขาลายจ้ะ สองดอกจ้ะ หลังเขียวจ้ะ นี่ สามดอก งามๆ จ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ จุ่มใหญ่จุ่มหนาเนาะ
สามดอก
ดอกงามๆ จ้ะ จุ่มกำลังดุดขึ้นเลย
ฝนตกใส่ทีหลังมันกำลังขึ้น
นางโผใหม่ สาวแหล่บ้านนา ดอกงามๆจ้ะ ผ่าหองอีกเลย ดอกจูมงามๆจ้ะ ขาหลุด ฝนตกมาอีกแล้ว เห็ดเผิงทานหรือว่าเห็ดเผิงตับควายจ้ะ
ดอกเดียวก่อนหรอเนาะ
จ้ะ ก็แดงแกงหวานจ้ะ จ้าก็หอดเวลาเดินทางกลับบ้านจ้ะมื้อนี้ก็ถือว่าหมานคือเก่าจ้ะ ได้ตาหนึ่งพูนๆจ้ะพี่น้องเห็ดหลังแหล่เห็ดแดงกอจ้ะ เห็ดเผิงจ้ะ หลากหลายชนิดจ้ะ เอาละจ้าถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกับช่องเลาะป่ากับสาวนางในเด้อจ้ะสุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจจ้ะทุกการติดตามทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายสาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า